สวัสดีครับก็Happy New Year นะครับทุกคนนะฮะที่ติดตามนะครับกับOGME Entertainment นะครับปีนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรให้ทุกคนได้ดูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ด้วยสถานการณ์เนาะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ติดตามมากขึ้นนะครับ ใครที่รอดู Road to Idol ครับซีซั่น3นะครับปีหน้าครับไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูน้องๆสาวๆนะครับมาแข่งขันกันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับใครที่ รอดูแล้วนะฮะก็อดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆในค่ายด้วยนะครับ ตอนนี้น้องๆวง Twix ก็ แยกย้ายกันไปทำเขาเรียกว่าอะไรอะ unit ต่างๆ แต่ละที่นะครับ เราก็อยากให้น้องๆได้ทุกคนมีประสบการณ์นะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานของน้องทุกคนที่แยกกันไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับรับรองว่ามีอะไรสนุกๆให้ดูแน่นอนนะครับ ยังไงปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เรามาเจอกันปีหน้าครับ